จักมันสิแล้วยามใด
ตอนนี้ภาษาก็กำลังจะผสมปูนนะคะ ผ่าปิดจมูกบอกมาใส่ภาษา
ใส่บ่ได้หายใจบ่ออก สมปูนน่ะเมื่อยเท่าใด
เออ เสียมหน่อยบ่มีบ่คะนะ
หึ
เสียมหน่อยบ่มีบ่
เสียมหน่อยเฮ็ดหยัง
เสียมน้อย
เฮ็ดหยัง
เอามาผสมปูนนี่ล่ะ
ว้ายพอได้ใส่เสียม
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เหลืออยู่ ล็อก เหลืออยู่หนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถวห้าแถวเหลือห้าแถวก็เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เก็บขอบนะคะ เหลือห้าแถวก็เสร็จแล้วนะบ่าวมืด วันนี้ป้าสาก็มาช่วยนะคะผสมปูนเนาะ ต้องเอาเสียมจกบ่ป้าสาเอาเสียมขยัน อีกอันนึงเดสะ
ไปเฮ็ดจั่งใดเสียมขยัน
เอาก็เอามาค้นนี่ล่ะ
เสียมขยันแบบใด
มันค้นมาถึงบ่เสียมห้าเสียหยาเบาๆน่ะนะ
โอ้ยมันเบาโพด
เอออันนั้นแล้วมันข่อยเฮ็ดน่ะ
ข่อยบ่คักข่อยมันเบาข่อยตีบ่เป็น
อ๋อ
มันตีปูนบ่คัก
มันตีปูนมีคักบ่คันมันเบาน่ะ
ต้องใส่จอบแบบนี้
อืม ภาษากะ ตัวน้อยๆแต่เฮ็ดงานเก่งเนาะ เล็กพริกขี้หนูได้นี่ภาษาน่ะ
อืม
บ่มีอีกบ่เสียมน่ะ
หึ
เสียมบ่มีอีกบ่
บ่
มันแต่แต่หลงเดียวนี่แล้วเนาะคันมีไปหามา คันมีไปหามา
แล้วแล้วเนาะเฮ็ดแล้วแล้ว
แล้วระบ่ซ้ำนี่นะ
ต้องใส่มาก
โอ้แดดเที่ยงพอดีเนาะภาษาเนาะ
อืม เสียมบ่ได้ดอก
สวัสดีค่ะอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
เสียมมันน้อยโพดเว้ย
ตอนนี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวแป๊บ
ร่วมด้วยช่วยกันเคลียร์พื้นที่นะคะสวัสดีค่ะ ไปค่ะ ลุยกันเลย
ทหารปราดเปรื่องไม่ธรรมดา
เออไม่ธรรมดา
มันไม่เก่งเกินคนใช่ไหม
เอามาตรงใดบัดนี้
เป็นกระหัดเตือน
โอ้ภาษาก็เอาแล้ว
มันไม่เก่งเกินคนนะ มันคือสิเก่งเหรอ โอ้แต่ว่าร่างมันอยู่ลึกอยู่เลย ดินมันออก
ไปปลูกซ้ายบัดนี้ ต้องอ่อนใกล้ตรงวัดเฮินปาน ด่านะมันดับบ่ มันไม่ได้ดับแล้วโง่กิน
อ้าววัวก็กินบ่
กินไหม
แอนเอารถมา
โอ้
ตอนแรกตอนแรก
แอน
อืม
สามล้อมา
นะเขามาบอกดู
ฮะ มาบอกอยู่นี่ไง
เอาล้อมาก็ได้เหรอนะ
เนี่ยสังกะสี
อันนี้นะมันเป็นร้านอันนั้นได้
เดียว
ใส่ของได้อยู่
ใส่ของได้ก็เก็บไว้
เอาไปเก็บไว้นะ
แล้วมันเป็นยังไง จ้ามันเป็นเรื่องเขาก็ยังจักมัน
เป็นชั้นไง
ฉันไปเก็บมาเป็นทางบักกับที่เลย
นู่นมือบอกไปเก็บไว้นู่นเลยตรงนู้น
เดี๋ยวถอดออกกันยาก เออถอดออกก่อน
อืม
นี่ไงนี่ไง อ้าวมันถอดได้ตั้งได้
ถอดได้ตัว
เออตั้งได้นั่นแหละ
มันเป็นชิ้นเป็นส่วน พัน
อันนี้มันใช้ได้อยู่เด้มืด
อันนี้มันมัน
ช่านเพิ่นขายของตะกี้แหละนะ
อืม
อืม
ไปที่นั่นก่อน
เออเห็นมาหา
ต้นไม้เอาไปคืนดับไป
ทีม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 
อันนี้เอาไปไว้ใส่มืด ตะไคร้นี่
เอาพูดไปก่อนแล้ว
เฮ้ย อันนี้ขาอันนั้นยาก
ขานั่นไงขาใส่ตู้น้ำแข็ง
ขาใส่ถัง ขาใส่ถังน้ำแข็งนี่นี่ของเขานี่นี่
บ่แล้วยาชียาชีมันบ่แล้วดอก
เอาไป นู่น เอาไปไว้ โอ้มันคือจืนแท้
ยาชี โอ้ย
ไปไว้ทางนี้ดีกว่าบัวมืด
หนูนะ เอาไปไว้ทั้งหมดแต่มันมีเฮ็ดงานอยู่
มันคือจืนแท้สัน
ยาชีบ่แล้วดอกมันน่ะ กูแล้วขึ้นไปไว้งานกูน่ะ ทางงานประดากูน่ะ มาเก็บของกู แล้วใส่ทับลอกกันไปเก็บของงานไม่ใช่ แต่พอดี
อันนี้มันอันนี้มันเหล็กไอ้นี่นี่
เหล็กเป๊ะ
เหล็กเป๊กเลย
มองกระหก
เนี่ยตุ๊กตุ๊กมาแล้วนะคะ เราก็จะเก็บใส่ตุ๊กตุ๊กนะคะตอนนี้ ช่วยกันเก็บ
ไม่ต้องแสดง
ลมพัดล้มเมื่อคืนนี้โอ้โหกองเอาเนาะอยู่บ้าน เฮ้ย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 
เอาไป เป็นอะไรลูก ย้ายเหรอย่า ย้ายเข้าร่มเหรอ
กินน้ำกินน้ำ
มาเข้าคิวกินน้ำ
อ่ะ
กินน้ำบ่อย
บุญเหลือบุญรอดกินน้ำ
กินน้ำก่อน
กิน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 แล้ว
เก็บของเก็บของ
เราทำอะไรกัน ทำไมย้ายไปย้ายมาเนี่ย ไหม คนกลุ่มนี้ทำไมขยันย้าย ทำไมไม่ได้ไปเก็บ เห็นเราย้ายของทุกวัน
ย้ายจนชินแล้ว
คลิปนี้จะจบตอนไหนไม่รู้ ไม่สามารถเดาได้นะฮะแล้วแต่ว่าความร้อนจะ ทนทานให้แค่ไหน
เอาแค่นั้น
จบแค่ไหนก็แค่นั้นเด้ออาจจะไม่ได้อยู่สวัสดีเด้อ
โหมีหนมเต็มป่องเลยใช่ไหม
อะไร
มีหนมแต่ป๋องเลย
มีหนมเต็มป่องเลย
อ๋อ ขนมฮ่องกงนะเนี่ย
เห็นไม่ไหวฟัง
เอาร่มใช้ได้นี่ได้ละ
เออร่มใช้ได้
ว้าว
เอาไปตากแดดตากฝนไว้มันจะได้เย็น
เวลาเข้าห้องน้ำน่ะ
อันนี้คืออะไรคุณคุณนะ โอเคเดี๋ยวพี่เอาเหล็ก เหลือสองตอน ไปไม่ได้มือมันคีบ
มา มายืนยืนยืน ยืน
เดี๋ยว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 ตั้งกล้องก่อน
จริงจริงจริงโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาทางนี้ก่อนหันมาทางนี้ก่อน
อย่างนี้จ้ะ นี่
ไหนยาชิอยู่ไหน
ตรงนี้
พงสุดาอยู่ไหนพงสุดา
เร็ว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 
หาพงสุดาไม่เจอ
เดี๋ยว
ไปย้ายบัว
อ๋อพงสุดาไปย้ายบัว
ไปย้ายบัว
เดี๋ยวกล้องใครเหมือนจะเขมือบกล้องอะไรประมาณนั้น
มามาอีพี่ลา
เอาอยู่ตรงนี้เราอยู่ตรงนี้
เอาเอา
หนึ่งสองสาม
ค้างไว้ค้างไว้ค้าง
ไม่รู้ว่าได้ถ่ายหรือเปล่านะไม่รู้
ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ